เคยไหมครับ อยู่ดีๆ ชีวิตที่เคยเป็นปกติ ก็พังลงตรงหน้า ไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันเตรียมใจ และไม่มีโอกาสแม้แต่จะบอกลา เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อน ในเช้าวันหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นวันธรรมดา แม่ของผมเดินออกจากบ้าน พร้อมรอยยิ้มประจำวัน เดี๋ยวแม่ไปตลาดนะลูก เดี๋ยวแม่ทำต้มยำให้ ประโยคนี้คือคำพูดสุดท้ายที่ผมได้ยินจากแม่ ผมยังจำได้ดี เสียงของโทรศัพท์ที่ดังขึ้นตอนสายๆเสียงของคนแปลกหน้าที่บอกว่า แม่ถูกรถชน ตอนที่ผมวิ่งไปถึงโรงพยาบาล แม่ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่มีคำร่ำลา ไม่มีโอกาสได้จับมือ ไม่มีแม้แต่คำขอโทษ มีแต่ความว่างเปล่าที่กัดกินใจจนชา ผมร้องไห้ด้วยซ้ำ มันไม่ใช่ความเศร้าแบบทั่วไป มันคือความอึ้ง เหมือนใจเราหยุดเต้น แล้วเวลาเดินช้าลง และทุกอย่างรอบตัวก็ดับแสง วันนั้นผมนั่งอยู่ข้างเตียงที่ว่างเปล่า เหมือนชีวิตเราถูกดึงวิญญาณออกไปดื้อๆ และคำถามก็เริ่มเข้ามาในหัว ว่าทำไมต้องเป็นแม่เรา ทำไมต้องเกิดขึ้นตอนที่เรายังไม่ได้ตอบแทนอะไรเลย ทำไมความทุกข์ถึงไม่เคยเตือนก่อนจะมา ทุกอย่างในหัวมันคือความว่าง ความเจ็บ และความไม่เข้าใจ จนวันหนึ่ง ผมเริ่มตั้งคำถามใหม่ หรือจริงๆ แล้ว ทุกข์มันไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเราหรอก แต่มันอาจจะกำลังจะสอนอะไรบางอย่างอยู่
ก่อนหน้าที่แม่จะจากไป ชีวิตผมก็เหมือนคนทั่วไปครับ ตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้านดึก กินข้าวหน้าทีวี แล้วก็เข้านอน ในแต่ละวันเร่งรีบเหมือนกำลังวิ่งแข่งกับอะไรสักอย่าง แต่พอมองย้อนกลับไป ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังแข่งกับอะไรอยู่ ผมคิดว่าตัวเองเป็นลูกที่ดี ส่งเงินให้แม่ทุกเดือน โทรกลับบ้านบ้างประปราย แต่ก็แค่พอให้แม่รู้ว่ายังไม่ลืม ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าครั้งสุดท้ายที่นั่งคุยกับแม่แบบจริงจังมันเมื่อไหร่ ที่บ้านแม่เป็นคนเรียบง่ายครับ แกชอบปลูกต้นไม้ ชอบทำกับข้าว ชอบเล่าเรื่องเก่าๆซ้ำๆ ตอนผมยังเด็ก ผมว่ามันน่าเบื่อ แต่พอโตมาผมก็เริ่มไม่ค่อยได้ฟังแล้ว เวลาที่แม่โทรมา ผมมักจะรีบบอกว่า แม่เดี๋ยวค่อยโทรกลับนะกำลังยุ่ง แต่สุดท้ายก็ลืม มันดูเป็นแค่เรื่องเล็กๆ ที่เราเอาไว้ก่อนก็ได้ แต่ใครจะรู้ว่าบางเรื่องถ้าเราเอาไว้ก่อน มันอาจจะไม่ได้มีรอบหน้าให้กลับไปแก้ ในสายตาคนอื่น ผมอาจจะดูเป็นคนประสบความสำเร็จ มีงานดีๆ เงินเดือนดีๆ แต่ความสำเร็จที่ไม่มีเวลาสำหรับคนที่รักเรา สุดท้ายมันก็แค่เปลือกนอก ตอนนั้นผมใช้ชีวิตเหมือนจะอยู่ตลอดไป แต่การจากไปของแม่ทำให้ผมรู้ว่าชีวิตจริงไม่มีปุ่มย้อนกลับ และไม่มีใครบอกได้ว่าพรุ่งนี้จะมาถึงจริงหรือเปล่า ผมเคยคิดว่าความทุกข์เป็นเรื่องที่ต้องหลีกเลี่ยง เป็นสิ่งที่ต้องหนีหรือรีบทำใจให้เร็วที่สุด แต่การสูญเสียแม่ครั้งนั้น มันไม่ใช่ความทุกข์แบบที่ทำใจได้เร็วๆ มันฝังลึกอยู่ในทุกลมหายใจ และค่อยๆทำให้ผมเริ่มมองชีวิตเปลี่ยนไปทีละนิด
หลังงานศพแม่จบ ผมลาพักงานยาวครั้งแรกในชีวิต ไม่ใช่เพราะอยากพัก แต่เพราะใจมันพังเกินกว่าจะฝืนทำอะไรต่อ ผมกลับไปอยู่บ้าน บ้านที่เคยมีเสียงแม่ แต่ตอนนี้เหลือแค่ความเงียบ ในวันว่างๆ ที่ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอีเมล ไม่มี deadline ผมนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงหลังบ้าน ที่แม่เคยรดน้ำทุกวัน เห็นรอยรองเท้าเก่าๆ ที่แม่วางไว้ริมระเบียง เห็นผ้ากันเปื้อนของแม่ ที่ยังแขวนอยู่เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนจะหยุดไว้ในช่วงเวลาที่เธอยังอยู่ วันนั้น ผมหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กที่แม่เคยเขียนเล่นไว้ หน้าแรกเขียนว่า วันไหนลูกโทรมา แม่จะวงกลมไว้ จะได้ไม่ลืมว่าวันนี้มีความสุข ผมเปิดไปเรื่อยๆ เจอวงกลมอยู่แค่เดือนละไม่กี่วัน แล้วข้างๆวงกลมนั้น แม่เขียนไว้ว่า วันนี้ลูกเสียงสดใสดี แม่โล่งใจ ลูกเล่าว่าได้เลื่อนตำแหน่ง แม่ภูมิใจมาก วันนี้ลูกถามว่าแม่กินข้าวหรือยัง แค่นี้แม่ก็อิ่มใจ ผมน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เพราะเรื่องที่ผมมองว่าเล็กน้อย มันกลับเป็นความสุขแท้ๆของแม่ หลังจากนั้น ผมเริ่มเปลี่ยน เริ่มมองดูต้นไม้ใบหญ้าแบบที่แม่เคยมอง เริ่มนั่งกินข้าวโดยไม่รีบ เริ่มโทรหาเพื่อนเก่าที่ห่างหาย เริ่มพูดว่าคิดถึงนะ กับคนที่ผมไม่เคยพูด ผมเริ่มเขียนบันทึก แบบที่แม่เคยทำ แต่ต่างกันตรงที่ แทนที่จะวงกลมวันที่มีความสุข ผมวงกลมวันที่ผมได้เข้าใจว่าอะไรคือสุขแท้จริง ๆ มันไม่ใช่วันที่ได้โบนัส ไม่ใช่วันที่งานสำเร็จ แต่เป็นวันที่ใจนิ่ง วันที่ผมมองฟ้าเฉยๆ แล้วรู้สึกว่าวันนี้เรายังหายใจ ยังมีคนรัก และเรารักเขาทัน วันหนึ่ง ผมเขียนไว้ว่า วันนี้นั่งอยู่เงียบๆใต้ต้นไม้ แล้วคิดถึงแม่ แปลกดีที่น้ำตาไหล แต่ใจกลับสงบ
นั่นคือครั้งแรกที่ผมเริ่มเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว สุขกับทุกข์ มันไม่ใช่คนละขั้ว มันอาจเป็นสิ่งเดียวกัน เพียงแต่อยู่คนละด้านของประสบการณ์เดียวกัน
จากประสบการณ์ที่ผมผ่านมานั้น มันทำให้ผมเข้าใจคำว่า ทุกข์คือครูของชีวิตอย่างแท้จริง ในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกข์เป็นอริยสัจข้อแรก ไม่ใช่เพราะพระองค์อยากให้เราท้อแท้ แต่เพราะพระองค์รู้ว่า การรู้เท่าทันทุกข์คือจุดเริ่มต้นของการพ้นทุกข์ ตอนที่ผมเสียแม่ ผมไม่เข้าใจ ผมถามแต่ทำไม แต่ตอนนี้ผมเริ่มเปลี่ยนคำถาม จากทำไมต้องเจอทุกข์ เป็นทุกข์นี้มาสอนอะไรเราอยู่ ธรรมะสอนว่าทุกข์เกิดเพราะยึด เรายึดว่าแม่ต้องอยู่กับเรา เรายึดว่าอะไรดีๆ ต้องอยู่กับเราตลอดไป พอยึดเพราะของมันแปรเปลี่ยน ใจเลยเจ็บ แต่ถ้าเรามองอีกแบบ ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือกระจก มันสะท้อนให้เราเห็นว่า เราเผลอรักแบบยึด เผลอใช้ชีวิตแบบลืมใจ เผลอคิดว่าเวลาจะมีอยู่กับเราตลอดไป ตัวอย่างหนึ่งที่ผมไม่มีวันลืม คือวันแรกที่ผมหัดนั่งสมาธิจริง ๆ ไม่ใช่นั่งเอาสงบ แต่เป็นนั่งเพื่อดูใจตัวเอง ผมนั่งไปแค่10 นาที ความคิดฟุ้งซ่านมาเต็ม เรื่องแม่ก็มา ความรู้สึกผิดก็มา น้ำตาก็ไหล ตอนนั้นเองผมได้เข้าใจว่า ทุกข์มันไม่ได้อยู่ข้างนอก มันอยู่ในใจเรา แล้วธรรมะคือการค่อยๆมองเห็นมันโดยไม่หนี ผมนึกถึงคำสอนง่ายๆของหลวงพ่อชา ท่านบอกว่า ทุกข์ไม่ใช่ของแปลกใหม่ มันคือของเก่าที่เรายังไม่เข้าใจ พอเราเริ่มเข้าใจ ทุกข์จะกลายเป็นครูที่อ่อนโยน ไม่ได้มาด้วยไม้เรียว แต่มาด้วยบทเรียนเงียบๆ ที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นคนที่รู้ใจตัวเอง อีกคำสอนหนึ่งที่ผมรักมากคือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สามคำนี้เหมือนจะธรรมดา แต่จริงๆ คือหัวใจของความเข้าใจชีวิต อนิจจังคือทุกอย่างไม่เที่ยง ผมเข้าใจตอนเห็นรอยยิ้มแม่อยู่ในรูป แต่ตัวแม่ไม่อยู่แล้ว รอยยิ้มยังเหมือนเดิม แต่คนให้รอยยิ้มไม่มีอีกแล้ว ทุกขังคือสิ่งที่ไม่เที่ยง มันบีบใจ มันเจ็บ เพราะเราพยายามจะรั้งมันไว้ ทั้งที่มันไม่อยู่กับเรานาน อนัตตา คือไม่มีสิ่งไหนเป็นของเราแท้ๆ แม้แต่แม่ที่ผมรักที่สุด ก็ไม่ใช่ของผม พอเข้าใจอย่างนี้ ใจเราจะเริ่มวางมากขึ้น ไม่ใช่ปล่อยเพราะหมดหวัง แต่เป็นการวางอย่างรู้คุณค่า
ผมไม่ได้หยุดรักแม่ แต่ผมเรียนรู้ที่จะรักโดยไม่ยึด รักแบบที่ยังนึกถึงได้ทุกวัน แต่ไม่เจ็บเหมือนเดิม เหมือนดอกไม้ที่เราเคยได้กลิ่น แม้ตอนนี้มันโรยแล้ว แต่กลิ่นของความรักยังอยู่ในใจเสมอ การเข้าใจธรรมะไม่ใช่การห่างจากโลก แต่เป็นการอยู่กับโลกแบบที่ใจไม่หลง เราไม่ได้ต้องวิ่งหนีทุกข์ แต่เราสามารถนั่งอยู่กับมัน ฟังมัน แล้วเติบโตไปกับมัน สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ประโยคนึง ทุกข์ไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่มาทำให้เรารู้ว่าเรายังมีใจ และเมื่อเรารู้ใจตัวเองเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละ เราจะเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่า สุขแท้
วันนี้ผมกลับมาเดินผ่านครัวที่เคยมีเสียงแม่ ต้นมะม่วงที่แม่เคยรดน้ำ กลิ่นต้มยำที่แม่เคยบอกว่า เผ็ดไปหรือเปล่า ทุกอย่างยังอยู่ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือใจของผม ผมเคยคิดว่า ความสุขคือการไม่มีทุกข์ แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริง คือการอยู่กับทุกข์อย่างเข้าใจ เพราะเมื่อเราผ่านความเจ็บปวดมาด้วยหัวใจที่ยังอ่อนโยน เมื่อเรายังร้องไห้ได้ ยังคิดถึงได้ เมื่อเรายังรู้จักคำว่าเสียใจ แปลว่า เราไม่ได้สูญเสียความเป็นมนุษย์ไปเลย ทุกข์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่การสูญเสียคนที่รัก แต่คือการที่เราไม่ยอมเรียนรู้อะไรจากการสูญเสียนั้น แม่จากไปแล้ว แต่แม่ไม่ได้หายไปไหน เธออยู่ในการเปลี่ยนแปลงของผม อยู่ในการหายใจที่ผมใส่ใจมากขึ้น อยู่ในรอยยิ้มที่ผมให้กับคนรอบตัว โดยไม่ต้องรอให้สายเกินไป ผมยังคงวงกลมในสมุดบันทึกเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ผมวงวันที่ ผมมีโอกาสพูดคำขอโทษ ผมกอดใครสักคนแน่นขึ้นอีกหน่อย ผมหยุดวิ่ง แล้วหันกลับมาฟังใจตัวเอง เพราะผมรู้แล้วว่า ทุกข์คือครูที่เราไม่อยากเจอ แต่ก็เป็นครูที่ดีที่สุดในชีวิต ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวนี้นะครับ ถ้าใครกำลังเผชิญกับความทุกข์อยู่ อย่าเพิ่งรีบฝืนใจให้หาย แค่ค่อยๆฟังมัน อยู่กับมัน แล้วคุณจะเห็นว่า ในความเจ็บปวดนั้น ยังมีแสงสว่าง และคำสอนที่ใจคุณจะไม่มีวันลืม